อะวิชชาปัจจะยา สังขารา สังขารปัจจะยา วิญญาณัง วิญญาณปัจจะยา นามรูปัง นามรูปปัจจะยา สฬายตนัง สฬายตนะปัจจะยา ผัสโส ผัสสะปัจจะยา เวทนา เวทนาปัจจะยา ตัณหา ตัณหาปัจจะยา อุปาทานัง อุปาทานปัจจะยา ภโว ภวปัจจะยา ชาติ ชาติปัจจะยา ชรามรณัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสา สัมภวันติ เอวเมตาสะ เกวลาสะ ทุกขังขันธาสะ สมุทโย โหติ อะวิชชาย ตเววะ อเสสะวิราคะนิโรธา สังขารนิโรโธ สังขารนิโรธา วิญญาณนิโรโธ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโธ นามรูปนิโรธา สฬายตนะนิโรโธ สฬายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ ตัณหานิโรธา อุปาทานนิโรโธ อุปาทานนิโรธา ภวนิโรโธ ภวนิโรธา ชาตินิโรโธ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสา นิรุชฌันติ เอวเมตาสะ เกวลาสะ ทุกขขันธาสะ นิโรโธ โหติ